ต้องสู้กันถึงฎีกาแล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเพราะว่าจะต้องแข่งกันอีกรอบหนึ่ง สำหรับเรือทั้งสองลำนี้ระหว่างเทพสร้อยทองกับแม่มัตซีก็เรียกว่าเป็นเรือจากจังหวัดเดียวกันแล้วก็รู้ทางกันอยู่นะครับว่าฝีพายแต่ละคนนั้นฝีไม้ลายมือกันขนาดไหน
ทั้งสองลำจบไปพายลงนะครับ
สำหรับเรือเทพสร้อยทองนะคะ ก็เคยได้รับรางวัลที่
ดูที่ว่ารุ่งลอยฟ้า
1 จากสนามวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะถึง 3 ปีซ้อนด้วยกันคือตั้งแต่ปี
เช็คอินได้หรือไม่ในร่องน้ำน้ำเงิน
2530 ถึง 2532 ค่ะ
ต่อจากรุ่งลอยฟ้าเป็นการชิงที่สามประเภทยาวใหญ่กองหนึ่งคือหยกฟ้ากับสีสุริโยไทย
ก็เรียกว่าดีกรีนั้นไม่ได้แพ้กันนะครับระหว่างเทพสร้อยทองกับแม่มัตซีนะครับแล้วเราก็จะต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าระหว่าง
ครับตอนนี้ เทพสร้อยทองครับ ถ้าท่านไม่มานะครับเราจะให้ทางด้านแม่มัทรีจับก่อนเลยนะ
ทั้งสองลำนั้นใครจะเป็น แชมป์ถ้วยพระราชทานจากวัดท่าหลวงนะครับ
และกรรมการการจะเป็นคนจับให้ทางด้านเทพสร้อยทอง
วันนี้นะครับว่า ถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวจากสนามจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในการแข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับเรียกว่ามีกันหลายสนามด้วยกันแต่ว่าสนามนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของการแข่งขันกันแล้วครับ
มายังครับ ถ้าลงจับไปสามนะครับ
ครับออกมาแล้วครับ
คู่ต่อไปออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ระหว่างรุ่งลอยฟ้ากับศรีวรรณานะครับรุ่งลอยฟ้าเป็นเรือของจังหวัดพิษณุโลกอยู่ทางทิศตะวันตกรุ่งลอยฟ้าได้ชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวนะครับศรีวรรณาเป็นเรือของจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับรุ่งลอยฟ้าเริ่มนำขึ้นมานะครับตอนนี้นี่เป็นการแข่งขันเรือยาวใหญ่ประเภทก2ครับประเภทก2ชิงโล่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตอนนี้รุ่งลอยฟ้าอยู่ทางทิศตะวันตกตีนำขึ้นมานะครับใส่เกียร์4ด้วยกันทั้งคู่นะครับรุ่งลอยฟ้าก็บอกไม่อยากให้มี3เที่ยวอีกเหมือนกันไม่อยากเหมือนเทพสร้อยทองกับแม่มัทรีครับรุ่งลอยฟ้าตีนำขึ้นมานะครับตอนนี้รุ่งลอยฟ้าตีนำขึ้นมานะครับยังนำอยู่รุ่งลอยฟ้านำขึ้นมาออกมาแล้วประมาณ250เมตรจะเข้า300เมตรนะครับตอนนี้รุ่งลอยฟ้ายังนำอยู่นำขึ้นมารุ่งลอยฟ้านำขึ้นมาศรีวรรณา ตามทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันทันไม่ทันศรีวรรณาตามทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันครับเรือจากจังหวัดพิษณุโลกกับเรือจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับศรีวรรณาเสียท้ายเล็กน้อยครับเสียท้ายเล็กน้อยตีคืนได้หรือไม่ได้แก้คืนได้แล้วครับรุ่งลอยฟ้าตีนำขึ้นมายังนำอยู่เหลือประมาณ200เมตรเหลือประมาณ200เมตรศรีวรรณากับรุ่งลอยฟ้าเริ่มตีคู่ขี้กันขึ้นมาตีคู่ขี้กันขึ้นมานะครับทั้งสองลำยังคู่ขี้กันอยู่คู่ขี้กันอยู่คู่ขี้กันอยู่ศรีวรรณารุ่งลอยฟ้ารุ่งลอยฟ้าศรีวรรณาคู่ขี้ศรีวรรณารุ่งลอยฟ้ารุ่งลอยฟ้าศรีวรรณาคู่ขี้กันอยู่นะครับตอนนี้คนละใบแล้วครับคนละใบรุ่งลอยฟ้าศรีวรรณารุ่งลอยฟ้านำขึ้นมาตีแสงขึ้นมาแล้วรุ่งลอยฟ้ารุ่งลอยฟ้าหนีรุ่งลอยฟ้าหนีหนีรุ่งลอยฟ้าหนีแล้วก็ปล่อยให้เรือไหลเข้าเส้นชัยไป
สำหรับคู่นี้นะครับรุ่งลอยฟ้านั้นก็เข้าเส้นชัยไปอย่างสบายๆนะครับ
ปล่อยให้เรือไหลเข้าเส้นชัยไป ที่ต้นทุนกับหัวก็หากันทีเลยนะระหว่างหยกฟ้ากับสีสุริโยไทย
เรือจากจังหวัดพิษณุโลก ชิงถ้วยของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็เอาชนะเรือศรีวรรณาจากจังหวัดสุพรรณบุรีไปได้สบายๆครับ
ผลของการ เที่ยว 13 ระหว่างเทพสร้อยทองกับแม่มัทรี ผลปรากฏว่าเทพสร้อยทองอยู่ร่องน้ำแดงแม่มัทรีอยู่ร่องน้ำน้ำเงินขอให้เรือทั้งคู่ขึ้นไปต้นทุนเลยนะครับเราขอขอบคุณครับ
ผลปรากฏว่าเรือที่ชนะในเที่ยวนี้นะครับได้แก่เรือรุ่งลอยฟ้า
เราขอย้อนไปถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับระหว่างเรือเทพสร้อยทองกับเรือแม่มัด
แดงนะครับ
ก็เป็นอันว่าเรือรุ่งลอยฟ้านี่ชนะ 2 เที่ยว
ต่อจากขุนเทพกับขุนปราบเลยนะครับ
ได้ครองโล่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับในประเภทเรือยาวใหญ่ก2ครับ ครับท่านผู้ชมลองชมภาพสโลว์ครับ
เป็นภาพ ช้านะครับซึ่งเรามานั่งดูกันนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้ระหว่างเรือสองลำนะครับรุ่งลอยฟ้าจากพิษณุโลกกับศรีวันนานั้นใครเข้าเส้นชัยก่อนนะครับกล้องเรานั้นจับภาพช้ามาให้ชมกันครับดูนะครับว่าหัวเรือของทางด้านรุ่งลอยฟ้านะครับเข้าห่างทีเดียวครับทิ้งกันเกือบครึ่งลำเรือทีเดียว เรียกว่าคราวนี้นี่แทบจะไม่ต้องใช้กล้องเลยนะครับเพราะว่ารุ่งลอยฟ้านั้นทิ้งห่างเหลือเกิน อีกสักครู่นั้นจะเป็นการแข่งขันเรือในรอบที่ 5 นะครับคู่ที่ 5 ของวันนี้